สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม UNO นะคะทุกคนเป็นเกมที่เราไม่เคยเล่น ใน โทรศัพท์เลย <laughs> นะคะ เป็นเกมแบบว่า ส่วนมากเราเล่นแต่ในชีวิตจริงนะคะ เกมอันนี้มันก็จะแบบมีเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นไพ่นะคะ แล้วก็จะแจกเล่นกับเพื่อนเนาะแบบโอ้สนุกมากตอนนั้นก็คือแบบ เออไม่ได้เล่นในโทรศัพท์นะทุกคนเล่นกับเพื่อนอะคือสนุกมากทุกคน บอกเลย ถ้าใครไม่เคยเล่นทุกคนต้องลองนะคะ <laughs> มาค่ะ แล้วก็จะมาทดลองเล่นเกม UNO นะคะ ในโทรศัพท์นั่นเอง เราก็จะเป็น เป็นคูณเลย แบบวัดกันไปเลยว่าเราจะได้เงินกี่บาท เรามีอยู่ห้าร้อยสิบหกเหรียญนะคะทุกคน เดี๋ยวเราแบบซอฟต์ๆดีกว่า อันดับแรกก็คูณเอ่อสองร้อยไปก่อนนะคะทุกคน มาเราจะชนะไหม เกมอันนี้มันก็แบบสามารถเล่นได้ทั่วโลกนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่ามันสุ่มได้ใครบ้างเนาะ แต่นี้คือแบบเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่แบบ เอ ไอ เล่นให้นะ มันก็จะแบบไม่ใช่บอทหรือไม่ใช่อะไร แต่ก็คือแบบเป็นคนแบบจริงๆมาเล่นกับเรานะคะ
Skip.
แบบสุ่มเล่นนั่นเอง
Skip.
ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ NONG BEER ด้วยนะคะ นี่ บวกไปแล้ว สีน้ำเงินบวกไปแล้ว
Green.
เราจะชนะไหมเนี่ย มันจะมีแต่คนเล่นเก่งๆแน่เลย
Draw a card.
คือเราก็แบบเออเล่นแต่ในชีวิตจริง โอ้โห บวกมาเราก็บวกกลับสิครับ รออะไรล่ะ เอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน นี่เจอผม
Draw six.
<laughs> บวกหกไปเลย เรามีโอกาสนะทุกคน ไม่แน่คดีอาจจะพลิกก็ได้เนาะ เฮ้ย นี่ผมมีนะ ผมมีนะ เวลายังมีนะคะทุกคน สองนาที เอาสีเหลืองแล้วกัน
Yellow.
ดูซิว่ามันจะบวกมาไหม ถ้าบวกมาถึงเราแล้วก็ตุยได้นะ เอ้ยยังโชคดีอยู่ทุกคน เหลือแค่สองใบนะเนี่ย โชคเข้าข้างเราแหละ อุ๊ย ไม่มีสีเหลืองว่ะ แต่มีบวกว่ะ
Red.
โอ้โห สีแดง สีแดงฉันก็ไม่มีนะ เดี๋ยวมาตกถึงฉันละกันนะ กลัวเหมือนกันเนี่ย
Draw six.
โอเค ไม่ถึงเรา ไม่ถึงเรา น่าจะรอด โอ้โห มาดี มาดีครับ ก็มาดีครับ ไม่โดนผมละกัน เอ้ย อย่านะ โอ้ย
Draw four.
ว่าแล้ว จะจบง่ายไหมเนี่ย
Draw two.
บวกมาอีก อย่าบวกมาอีก เร็วๆเร็วๆ
Reverse. Reverse.
โอ้ย
Reverse.
สับกันไปสับกันมาแล้วทีนี้
Reverse.
เอาแล้ว คุณพี่
Reverse.
โอ้โห ริเวอร์คือเยอะมาก เออ เป็นสีเขียวละ เป็นสีเขียวแล้ว คดีจะพลิกไหม เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วทุกคน เราจะชนะไหมเนี่ย
Red.
สีแดง ฉันไม่มีสีแดง เอาดิ เอาดิ มาดิ มาดิ สีเขียวแล้วทีนี้
Green.
เจอ เจอ เจอแน่ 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 สิบสามวิ โอ้ย
Yellow.
เรามีโอกาสได้ที่หนึ่งแล้วทุกคน เร็วๆหน่อยดิ เชี่ย โอ้ เวลาหมดพอดีทุกคน ถือว่าได้ที่สองนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้คือได้ที่สอง ได้เงินกี่บาทวะ
Super duper.
เออ ได้เก้าสิบบาทเองทุกคนเมื่อกี้ โอเค งั้นเราจะมาเล่นแบบเป็นทีมดูนะคะทุกคน ทีมก็คือจะแบบแบ่งออกเป็นสองสองนะ ทีมละสองคนนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ทีมกับคน คนที่เป็นรูปโปรไฟล์เป็นผู้ชายนะคะทุกคนอยู่ด้านบนสุดนะคะ นี่เริ่มแล้วนะคะ เกมตอนนี้
Skip.
วิบล็อกบล็อกว่ะ บล็อกว่ะ บล็อกเหมือนกัน บล็อกเหมือนกัน
Skip.
เจอผม เพื่อนเอาเลยเพื่อน เพื่อนลงบวกมัน อุ้ยอยาอยาอยาเดี๋ยวโดนคัน เดี๋ยวโดนฉัน วางหน่อย ช้ามาก เน็ตฉันนี่แหละช้า <laughs> สภาพ เอาได้เริ่มใหม่แล้วเนี่ย เน็ตฉันช้า
Draw two.
โอเค ยังดีที่มีสีน้ำเงินอยู่ ได้ไหมเนาะ เพื่อน คิดนานจัด
Green.
สีเขียวละ สีเขียวมาละ เจอผมบล็อกนะ นี่เสร็จผมละ เสร็จผม
Skip.
นี่เพื่อนใกล้จะชนะแล้วนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เอาโชคเข้าข้างละ ทีนี้ โชคเข้าข้างละ
Uno.
นี่ มาดิ มาดิ สีแดงลงมาเลย อูโน่สองแล้วครับ
Uno.
อูโน่ double แล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห
Blue.
สีน้ำเงิน
Draw four.
เจอ ว้าย เจอสวนกลับว้าย เอา ลงมาดี บวกสองเลยเหรอ
Blue.
โอ้ย มันเอาอีกแล้วทุกคน มันเอาอีกแล้ว
Draw four.
ไม่จบง่ายๆว่ะเกมนี้ทุกคน
Skip.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันบล็อกว่ะ เจอ เจอ มันบล็อกว่ะ มันบล็อกว่ะ เฮ้ย เพื่อนบวกสองลงไปเลย เอออย่างนี้ละ
Uno.
อย่างนี้ละ
Draw two.
นี่
Reverse.
นี่ เราต้องชนะ เราต้องชนะทีมเรา อุ้ยมันเปลี่ยนสีว่ะ
Blue.
เฮ้ย
Draw four.
วาย อุ้ยเพื่อน อุ้ยทีมเราโหดมากว่ะ ทีมเราตึงนะ ทีมเราตึงนะ โอ้ย เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วทุกคน เวลาใกล้จะหมดแล้ว เวลาใกล้จะหมดแล้ว อุ้ย บวกสองไปเลย เออ นี่ แหละ นี่แหละ
Draw two.
นี่แหละ นี่แหละ เย้
Uno.
ชนะแล้วที่หนึ่งแล้วที่หนึ่ง อุ้ย รอดแบบหวุดหวิดมาก ได้เงินกี่บาท สองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
Super duper.
จ้า ชนะแล้วจ้า อุ้ยเลยแบบเมื่อกี้นึกว่าจะแพ้ซะอีกทุกคน โอเค เรามาคูณสี่ไปเลยทุกคน เป็นห้าร้อยนะ เรามาเดิมพันด้วยห้าร้อยเหรียญ เล่นแบบเดี่ยวๆไปก่อนเลย เดี่ยวๆมันจะรอดไหม หรือว่าเล่นเป็นทีมดีกว่า เล่นเป็นทีมดี มันจะมีแบบโอกาสชนะไหม หรือว่าเล่นแบบเป็นเดี่ยวมันน่าจะมีโอกาสแพ้ โอเค งั้นเรามาเล่นเดี่ยว คูณห้าร้อยไปเลย ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้ใครนะคะทุกคน แล้วก็มาลุ้นไปพร้อมๆกัน ลุ้นมาก ตอนนี้เราอยู่ทีมเดียวกันกับโปรไฟล์ที่เป็นผู้หญิงที่มีดอกไม้คาดผมนะทุกคน ทุกคนน่าจะมองแบบง่ายๆ คือมันจะเห็นแบบการ์ดเขาด้วยอะ ว้าย เข้าทางผมเลยสิครับ สีน้ำเงิน เพียบเลยทีนี้ มาดี เอาสีเหลืองแล้วกัน
Yellow.
ดูเพื่อนจะมีสีเหลืองด้วยไง เอ้า
Green.
มันเปลี่ยนสี เพื่อนลง ลงอีกได้ไหมวะ เออ ลงได้ ลงได้
Red.
ลงได้ ลงได้ นี่
Draw card.
เจอ สิบสอง บวกสิบสองว่ะ
Uno.
นี่ อูโน่แล้วครับ ทีมผมอูโน่แล้วครับ ไม่แน่ คดีอาจจะพลิกก็ได้นะ นี่มันจะลงบวกไหมเนี่ย อย่านะ หรือไม่วะ ไม่วะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ชนะเฉย เมื่อกี้ กี่นาที หนึ่งนาทีปะ นี่ได้เงินโคตรเยอะ หกร้อยห้าสิบเจ็ดอ่ะ
Super duper.
สุดยอด เราลงทุนไปห้าร้อยเหรียญ แต่ว่าเราได้มา เรา พูด <laughs> เราได้มา หกร้อยห้าสิบเจ็ด นะทุกคน ถือว่าเยอะนะ แล้วได้กำไรเนี่ย โอเค เราจะมาลองเล่นแบบเดี่ยวๆกันไปเลยทุกคน ตอนนี้เรามีเงินอยู่ พันสี่ร้อยสามสิบห้า นะคะทุกคน โอเค เราจะลองคูณ หนึ่งพัน ไปเลย เราจะได้ไหม เรามาเสี่ยงกันเลยทุกคน อันนี้ก็คือคูณแปดเลยนะ ก็คือแบบถ้าได้ก็คือได้แบบเยอะมากนะ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ <laughs> โอเค เรามาเสี่ยงกันดู เอาแล้ว อันนี้คือไม่มีทีมแล้วนะ เราเล่นแบบ วี เอส แบบเดี่ยวๆไปเลย เกมได้เริ่มขึ้นแล้วนะทุกคน เอาละ เอาละ อ่ะฮะ
Reverse.
ริเวอร์แล้ว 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 อุ้ยมันบวกมาฉันไม่มีบวก
Four.
อุ้ยโดนตั้งแต่แรกเลยเหรอทุกคน บวกมาอีกแล้ว เยอะซะเหลือเกิน อย่าบอกนะ อุ้ย
Green.
อุ้ยมันบวกมาจริงด้วยอ่ะ
Draw six.
อุ้ยจะไม่ถึงเราอ่ะ โอเค นี่สีเขียวผม <laughs> สีเขียวผมเยอะมาก โอเค อือฮะ
Green.
เชี่ย โอเค ผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน
Blue. Red.
อ่ะอ่ะฮะ เออ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นี่แหละ เปลี่ยนอีก
Green.
เปลี่ยนสีอีก เปลี่ยนอีกไหมเนี่ย คนเนี้ย อย่าบอกนะว่าบวกมาน่ะ
Green.
เฮ้ย มันรู้ว่าเราไม่มีสีเขียวนี่หว่า ลงแม่งเลย ลงนี่ล่ะ เป็นไงล่ะ
Blue.
อย่าเปลี่ยนสีดีนัก เจอผมบวกไปเลย
Uno.
ฮะ มีบวกเหรอ
Red.
เออ โอเค
Draw card.
ไม่ถึงเรา ถือว่ารอดตัวไป เราจะ เอ้ย
Reverse.
ดีรันว่ะ เออ
Reverse.
กลับไปกลับมาเนี่ย
Reverse.
เอาแล้วเล่นกันอยู่สองคนนั่นแหละทีนี้ อย่าบอกนะว่าลงบวก ฮะ
Red.
ว่าแล้ว ว่าแล้ว อ้าว
Draw four.
เออ เออฉันได้ที่สองอ่ะ ลบหกสิบหก อุ้ยเยอะนะ แต่ว่าก็ได้เงิน อุ้ยได้เงินหนึ่งพันสามสามสิบเก้า
Super duper.
ถือว่าได้เยอะนะ อุ้ยทุกคนตอนนี้เรามีเงินอยู่สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ อุ้ยเยอะมากทุกคน โอเคงั้นเราไปเล่นแบบเป็นทีม คูณแปดไปเลย เฮ้ย หรือว่าคูณยี่สิบดีนะ สองพันไปเลยไหม โอเค เรามาเสี่ยง เล่นแบบเป็นทีม แต่ว่าคูณยี่สิบ นะ เอ่ย ใช้เงิน สองพัน บาทนะคะทุกคน มันก็จะแบบโหดขึ้นเรื่อยๆนะ นี่มาดูกันว่าเราจะชนะไหม ถ้าเราจะ ถ้าเราชนะก็คือได้เงินเยอะมากนะคะ คูณยี่สิบเลยนะ มาเพื่อน เราต้องมั่นใจในตัวเอง นี่ อุ้ย อย่าบอกนะ เกมมันจะจบเร็วไปไหม สีน้ำเงินมาเลยเพื่อน สีน้ำเงินมาเลย คิดนานวะ เอาบล็อก
Skip.
เจอบล็อก บล็อกอีก
Skip.
บล็อกอีก บล็อกอีก บล็อกอีกเออ
Skip.
นี่แหละ นี่แหละ เสร็จผม
Skip.
นี่
Skip.
อ่า สีน้ำเงิน
Blue.
อื้อ
Draw four.
อื้อ
Skip.
เฮ้ย เฮ้ย มันเอาคืนแล้วอ่ะ
Skip.
อุ้ยขอโทษ น่าจะลงไม่น่า
Uno.
เชื่อเหรอ
Yellow.
เชื่อแล้ว ขนาดนี้ลงบวกเลยเพื่อน ลงบวกเลย
Blue.
สีน้ำเงินว่ะ เฮ้ย นั่น
Yellow.
นั่น
Draw cards.
อุ้ย ดูฉันบวกโคตรเยอะอ่ะ อ้า
Uno.
เอาแล้วไงนี่ เออ ต่อให้ก่อนขำไปเลย อื้อแพ้ โอ้ my god เงินต้องสองพันน่ะทุกคน
Don't stop now.
เชี่ย โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าไม่มีดวงโชคไม่เข้าข้างเรา อย่างน้อยเราก็ได้เงินสามร้อยเออทุกคน <laughs> น่าสงสารนะ จากเงินสองพันกว่าบาท ตอนนี้เหลืออยู่สามร้อยอะไรกันครับเนี่ย จะบ้ามาก แล้วน่าแล้วน่าจะแบบค่อยๆเล่นเนาะแบบไม่คูณเยอะอะถ้าคูณเยอะมันก็แบบเออ ถ้าหมดก็คือหมดไปเลย มันเหมือนเล่นการเขาเรียกว่าอะไรอะมันเหมือนแบบเสี่ยงทายเลยอะเสี่ยงดวงดูอะเหมือนซื้อหวยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แล้วเออถ้าถ้าไม่ถูกก็คือไม่ถูกเลย ถ้าเราลงทุนเยอะแล้วก็แบบมีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็ โอเค ก็สำหรับเกม UNO นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ <laughs> ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดในช่องของ NONG BEER ด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย